สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ดา หนีน้องสเก็ตมาอีกแล้ว ตอนนี้แม่อยู่ที่ตลาด อะไรนะ ตลาดวังหลังค่ะทุกคน ลืม เพราะเมื่อกี้นั่งรถมาเหนื่อยมาก ต้องมาอีกรอบค่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วแม่ซื้อกางเกงไปให้น้องใช่ไหมแต่ว่าน้องใส่ไม่ได้ไง เพราะว่ามันคับแม่ก็เลยต้องเลยมาอีกรอบนึง มาเปลี่ยนกางเกงให้น้องค่ะ แต่ตอนเนี้ย กำลังตามหาร้านอยู่ ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปตามหาร้านที่เราซื้อกางเกงให้น้องกันค่ะ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย ว่า มันน่าจะเจอแล้วล่ะทุกคน นี่ไงร้านนี้เลย เราน่าจะเจอแล้ว ขอบคุณนะคะ ในที่สุดก็เปลี่ยนได้แล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย ไปทีนี้เราก็ไปกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านขนมวังหลังเบเกอรี่แล้วทุกคน เนี่ยเป็นร้านขึ้นชื่อมากเลยนะเนี่ย นี่ อันนี้เลยวังหลังเบเกอรี่ ขึ้นชื่อมากเลยค่ะ ขนมไส้ทะลักอร่อยมาก แล้วก็มีไส้เยอะแยะมากมายเลย
พี่สั่งเขาก่อนพี่
โห หอมมากเลยค่ะทุกคนหอม
ทั้งหมด6 อัน 3
เอา ของพี่ขอ อันนี้สั่งได้เลยไหมคะ
แป๊บนึงนะคะ ใช่อะไรนะคะ
ไส้ลูกเกดค่ะ
เกดยังไม่สุกค่ะมีแต่เกดช็อกโกแลต
ละ
แต่เกดช็อกโกแลต เนยสดนะคะ
ลูกเกดช็อกโกแลตเหรอคะ ลูกเกดช็อกโกแลตใช่ไหมโอเค คะได้ค่ะ นี่เป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคนอันใหญ่มาก หอมมากมากเลย เราได้มาแล้วค่ะทุกคนไส้ลูกเกดช็อกโกแลต เอาไปฝากลูกชายกัน เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะว่าเราจะได้อะไรอีก แต่ตอนนี้หิวน้ำมากเลยเดี๋ยว แวะหาดื่มน้ำก่อน เอาชาสตรอเบอรี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน น้ำชาสตรอเบอรี่ ชื่นใจจังเลย โอ้ย ดูดิบรรยากาศ นี่ขนาดยังไม่เที่ยงแล้วเนี่ย มีแต่ของน่าทานไปหมดเลยค่ะ มาทีไรเนี่ยอดใจไม่ไหวทุกทีเลย ไม่หอบหิ้ว ไม่หอบหิ้วของกินกลับบ้าน เดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันค่ะทุกคน
ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะคะ
ดูดิ
ขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อากาศเป็นไงไม่รู้ ร้อนค่ะบอกตรงๆเลย บอกนะตอนนี้ว่าอากาศแบบดูร้อนมากเลยเหงื่อแตกเลยเดินแบบฝ่าฝูงชนเข้าไปข้างในแบบคนเยอะมากคือตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ไป ได้กางเกงลูกชาย ได้ขนมปังแล้วก็เราจะนั่งรถกลับแล้วค่ะทุกคน เพราะว่ามี พ่อเขารออยู่ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปรอรถ เราจะพาทุกคนนั่งรถกระป๋อง นี่เราจะรอรถกันแถวๆนี้เราจะพาทุกคนนั่งรถกระป๋องนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่รถ ตุ๊กตุ๊ก3 ล้อ นี่ มีอยู่คนเดียวในรถเลย ตอนนี้อยู่รถติดมากเลย โอ้ ย ลุงพาเราซิ่งอ่ะ <laughs> ซิ่งมากเลย อ๋อ รถมาแล้ว ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราพากันขึ้นรถเมล์แล้ว เราขึ้นรถสาย68เราจะไปพระราม2กัน อ๋อ รถซิ่งมากเลย